บรรยากาศช่วงใกล้เทศกาลฮาโลวีนในย่านอิแทวอนของเกาหลีใต้ที่เคยคึกคัก ปีนี้กลับเป็นไปอย่างเงียบเหงา หลังจากเมื่อปีที่แล้วเกิดโศกนาฏกรรมที่ใครหลายคนยังจำได้ไม่ลืม ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสอง เวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกา เริ่มมีฝูงชนสะดุดและล้มลงภายในตรอกแคบๆ บริเวณหน้าโรงแรมแฮมิลตัน ซึ่งมีลักษณะเป็นทางลาดลง ส่งผลให้ผู้คนที่เบียดเสียดเริ่มล้มทับกัน ผู้คนด้านหลังที่ไม่รู้ว่าด้านหน้ามีคนล้มอยู่ พยายามเบียดและผลักกันให้ขบวนเคลื่อนตัว ทำให้เกิดการเบียดเสียดกันมากขึ้น กลายเป็นการเหยียบกันอย่างโกลาหล จนเริ่มมีคนหายใจไม่ออกและหมดสติเป็นจำนวนมาก ในระหว่างนั้นมีการโทรศัพท์หาตำรวจแต่ไม่มีการตอบรับใดๆ โดยเป็นการโทรฉุกเฉินมากถึง สิบเอ็ด ครั้ง ก่อนที่เหตุการณ์ดังกล่าวจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ราย บาดเจ็บอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ราย ส่วนใหญ่อายุระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบ ปี โดยมีทั้งชาวเกาหลีใต้และชาวต่างชาติ
어젯밤 할로윈을 맞은 서울 한복판에서 일어나서는 안 될 비극과 참사가 발생했습니다. 불의의 사고로 돌아가신 분들의 명복을 빌고 부상 입은 분들이 빨리 회복되기를 기원합니다.
ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุเหยียบกันตายในย่านอิแทวอนนั้น มาจากการขาดการเตรียมความพร้อม และมาตรการควบคุมฝูงชน โดยผู้บัญชาการตำรวจเกาหลีใต้ออกมาแสดงความรับผิดชอบ ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมยอมรับว่าตำรวจที่ใช้ควบคุมฝูงชนนั้นไม่เพียงพอ
이번 사고를 통해 국민 안전에 대한 무한 책임을 다시 한번 통감하면서 앞으로 이와 같은 비극적인 일이 다시는 발생하지 않도록 최선을 다하겠습니다.
เหตุการณ์ในย่านอิแทวอนทำให้ตำรวจต้องเผชิญกับการถูกวิพากษ์วิจารณ์จากสาธารณะ เนื่องจากส่งเจ้าหน้าที่ไปในย่านอิแทวอนเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นาย แม้จะคาดการไว้ล่วงหน้าแล้วว่าเทศกาลดังกล่าวจะมีผู้คนมารวมตัวกันมากถึง หนึ่งแสน คน ผลการสอบสวนพบความบกพร่องและประมาทเลินเล่อนำไปสู่การดำเนินคดีเจ้าหน้าที่ ยี่สิบสาม คน แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐบาลระดับสูงลาออกหรือถูกโยกย้ายแต่อย่างใด ส่วนมาตรการรับมือของเกาหลีใต้ในปีนี้ เจ้าหน้าที่ไม่ได้ห้ามการรวมตัวกันในอิแทวอน แต่เตรียมความพร้อมด้วยการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิดหรือ ซี ซี ที วี เกือบ หนึ่งพัน ตัวทั่วทุกพื้นที่ รวมถึงซักซ้อมการควบคุมฝูงชน ป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมซ้ำขึ้นอีก